ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ตอนนี้สภาพอากาศในใจของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ท้องฟ้าแจ่มใส มีแสงแดดอุ่นๆ หรือว่า ท้องฟ้ากำลังมืดครึ้ม มีเมฆฝนตั้งเค้า หรือบางที อาจจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง พัดกระหน่ำจนคุณหนาวสั่นไปทั้งหัวใจ ไม่ว่าตอนนี้ สภาพอากาศในใจคุณจะเป็นอย่างไร ผมอยากบอกคุณว่า ไม่เป็นไรเลย มันเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนที่เรามองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วเห็นฝนตก หรือเห็นแดดออก ชีวิตคนเราก็เหมือนกับฤดูกาล มันหมุนเวียน เปลี่ยนผันไปตามเวลาของมัน ไม่มีฤดูไหนที่จะคงอยู่ตลอดกาล ในชั่วโมงนี้ ผมจะพาคุณมานั่งพัก หลบฝน หลบหนาว และทำความเข้าใจกับฤดูมรสุมที่กำลังพัดผ่านเข้ามา เพื่อให้คุณรู้ว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิ รอคุณอยู่เสมอ กับหัวข้อ ความทุกข์เป็นแค่ฤดูกาลหนึ่งของชีวิต ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าโลกนี้มีแต่ฤดูร้อนตลอดทั้งปี ตลอดทั้งชาติ ต้นไม้คงแห้งตาย แม่น้ำคงเหือดแห้ง สิ่งมีชีวิตคงอยู่ไม่ได้ หรือถ้าโลกนี้มีแต่ฤดูฝนตกไม่หยุด ไม่ลืมหูลืมตา น้ำก็คงท่วมโลก พืชผลเน่าเสียหาย ธรรมชาติออกแบบมาให้โลกต้องมีความสมดุล ต้องมีร้อน สลับหนาว ต้องมีแห้งแล้ง สลับชุ่มฉ่ำ ต้องมีกลางวัน สลับกลางคืน ชีวิตของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะมีแต่ความสุข หรือฤดูใบไม้ผลิตลอดไป และในทางกลับกัน มันก็เป็นไปไม่ได้ ที่เราจะมีแต่ความทุกข์ หรือฤดูหนาวตลอดไปเช่นกัน ความทุกข์ที่คุณเจอตอนนี้ ไม่ใช่บทลงโทษจากฟ้า ไม่ใช่ความซวย ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือฤดูกาล มันคือช่วงเวลาที่ชีวิตหมุนเวียนมาเจอกับความเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเข้าใจว่า นี่คือธรรมชาติ เราจะเลิกถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่เราจะเข้าใจว่า อ๋อ ตอนนี้ถึงฤดูหนาวของฉันแล้วสินะ พระพุทธองค์ทรงค้นพบความจริงข้อหนึ่ง ที่เป็นกฎสากลของจักรวาล ท่านเรียกว่า อนิจจัง หรือความไม่เที่ยง ท่านตรัสเปรียบเทียบว่า แม่น้ำไหลไปเรื่อยๆ ไม่ไหลย้อนกลับ สายน้ำเก่าย่อมผ่านไป สายน้ำใหม่ย่อมไหลมาแทนที่ ความรู้สึกของคุณตอนนี้ ความเศร้า ความเจ็บปวด ความกังวล มันก็เหมือนสายน้ำ มันไหลมากระทบใจเรา แล้วมันก็ต้องไหลผ่านไป ไม่มีความทุกข์ก้อนไหน ที่จะตั้งอยู่ได้นานโดยไม่เปลี่ยนแปลง ลองนึกย้อนกลับไป ถึงเรื่องที่คุณเคยเสียใจมากๆ เมื่อห้าปีก่อนสิ ตอนนั้น คุณอาจจะร้องไห้ฟูมฟาย คิดว่าจะอยู่ไม่ได้ แต่วันนี้ คุณอาจจะจำความรู้สึกนั้นแทบไม่ได้แล้ว หรือนึกถึงมันได้โดยไม่เจ็บปวดแล้ว เห็นไหม มันผ่านไปแล้ว เรื่องที่คุณกำลังเจอในวันนี้ก็เช่นกัน อีกหนึ่งเดือน อีกหนึ่งปี หรืออีกห้าปี มันก็จะกลายเป็นเพียงความทรงจำ เป็นเพียงอดีต มันไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป ท่องไว้ นี่ก็ไม่เที่ยง นี่ก็ชั่วคราว คำคำนี้เป็นคาถาวิเศษ ที่จะช่วยให้คุณถอนหายใจออกมาได้ยาวๆ ด้วยความโล่งใจ เมื่อเรารู้ว่าฤดูหนาวคือความทุกข์มาเยือน เราควรทำตัวยังไง เราควรจะออกไปยืนกลางหิมะ แล้วตะโกนด่าท้องฟ้าไหมว่าทำไมถึงหนาวแบบนี้ ฉันเกลียดแก ทำแบบนั้น ยิ่งหนาว ยิ่งทรมาน ยิ่งป่วย ใช่ไหม คนฉลาดเมื่อเจอฤดูหนาว เขาจะทำแบบนี้ ยอมรับ acceptance เขายอมรับว่า โอเค หนาวก็หนาว ไม่ปฏิเสธความจริง หาเครื่องนุ่งห่ม self care เขาจะกลับเข้าบ้าน จุดเตาผิง ห่มผ้าหนาๆ จิบชาร้อนๆ ดูแลรักษากายใจให้ดีที่สุด รอคอย patience หรือขันติ เขารู้ว่า เขาเร่งให้หิมะหยุดตกไม่ได้ เขาจึงรอ ด้วยใจที่สงบ ทำกิจกรรมเบาๆในบ้าน รอเวลาที่แสงแดดจะกลับมา ในวันที่คุณทุกข์ อย่าไปตากฝน อย่าไปตากลมด้วยการคิดมาก หรือทำร้ายตัวเอง กลับเข้ามาในบ้านแห่งสติ ห่มผ้าให้ใจด้วยความเมตตา จิบชาแห่งความปล่อยวาง บอกตัวเองว่า ช่วงนี้มรสุมเข้า งดเดินเรือชั่วคราว นอนพัก ฟังเพลง อ่านหนังสือ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อรอวันที่ฟ้าเปิด เราจะได้มีแรงลุกขึ้นเดินต่อ คุณรู้ไหมว่าทำไมต้นไม้ถึงต้องผลัดใบในฤดูใบไม้ร่วง มันทิ้งใบเก่าเพื่อเก็บรักษาพลังงาน และเพื่อเตรียมพื้นที่ให้ใบใหม่ที่จะงอกงามในฤดูใบไม้ผลิ ถ้าไม่มีฤดูหนาว ต้นไม้ก็อาจจะไม่แข็งแรง แมลงศัตรูพืชก็อาจจะไม่ตาย ฤดูหนาวมาเพื่อคัดกรองและสร้างความเข้มแข็ง ความทุกข์ในชีวิตก็เหมือนฤดูหนาว มันเข้ามาเพื่อให้เราทิ้งอะไรบางอย่าง ทิ้งความประมาท ทิ้งอัตตาตัวตน ทิ้งคนที่ไม่ใช่ ทิ้งความคิดที่ผิดผิด มันเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักความอดทน สอนให้เราเห็นคุณค่าของความสุข คนที่ไม่เคยหนาว จะไม่ซาบซึ้งกับความอบอุ่น ในขณะที่คุณกำลังฝ่าฟันความทุกข์อยู่นี้ หารู้ไหมว่า รากของคุณกำลังหยั่งลึกลงดิน แข็งแรงขึ้น ใจของคุณกำลังเติบโตขึ้น วันหนึ่ง เมื่อฤดูนี้ผ่านไป คุณจะผลิใบใหม่ที่สวยงามกว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิม คุณจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น เพราะคุณผ่านความหนาวเหน็บมาได้แล้ว ท่านผู้ฟัง ดูที่ขอบฟ้านั่นสิ แม้ตอนนี้จะมืดมิด แต่พระอาทิตย์กำลังเดินทางมา โลกหมุนอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง ความทุกข์ของคุณกำลังนับถอยหลังสู่จุดจบของมัน ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือคุณเข้าใกล้ความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้คุณโดนทำโทษมาหรือเปล่า ชีวิตกำลังเฆี่ยนตีคุณอยู่ไหม ด้วยไม้เรียวที่ชื่อว่า ความผิดหวัง ด้วยไม้เรียวที่ชื่อว่า การสูญเสีย หรือด้วยไม้เรียวที่ชื่อว่า ความเจ็บป่วย มันเจ็บใช่ไหม ผมเข้าใจ เราทุกคนล้วนเคยนั่งร้องไห้ในมุมมืดของห้องเรียนนี้กันทั้งนั้น เรามักจะถามตัวเองว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมชีวิตถึงใจร้ายกับฉันขนาดนี้ แต่ในชั่วโมงนี้ ผมอยากชวนคุณปาดน้ำตา แล้วเงยหน้าขึ้นมามอง มองให้ทะลุความเจ็บปวดนั้นไป แล้วคุณจะเห็นว่า สิ่งที่กำลังยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้าคุณ ไม่ใช่ปีศาจที่น่ากลัว แต่ท่านคือครูผู้เข้มงวด ครูที่ไม่ยอมปล่อยให้คุณสอบผ่านไปง่ายๆ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจบทเรียน ครูที่ชื่อว่า ความทุกข์ ลองจินตนาการดู ถ้าชีวิตนี้มีแต่ความสุขล้วนๆ เกิดมาอยากได้อะไรก็ได้ ไม่เคยผิดหวัง ไม่เคยเจ็บป่วย ไม่เคยสูญเสีย มีคนตามใจทุกอย่าง ปูพรมแดงให้เดินตลอดชีวิต คุณคิดว่าคนคนนั้นจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนแบบไหน เขาคงเป็นคนที่อ่อนแอ เอาแต่ใจ และไม่เข้าใจความรู้สึกคนอื่นเลย ใช่ไหม เหมือนเด็กที่เรียนกับครูใจดี ที่วันๆเอาแต่แจกขนม ให้เล่นเกม ไม่เคยสอบเก็บคะแนน เด็กคงมีความสุข แต่เขาจะไม่มีความรู้ติดตัวไปใช้ในโลกความเป็นจริงเลย ในทางตรงกันข้าม เหล็กกล้า ต้องผ่านการตี ผ่านไฟที่ร้อนแรง ถึงจะเป็นดาบที่คมกริบ เพชรต้องผ่านแรงกดดันมหาศาล ถึงจะส่องประกายแวววาว ทองคำต้องถูกหลอมด้วยความร้อน เพื่อแยกสิ่งเจือปนออก มนุษย์เราก็เหมือนกัน เราต้องการครูที่ดุ เพื่อขัดเกลาเรา ครูที่ชื่อว่าความทุกข์ ท่านไม่ได้เข้ามาเพื่อกลั่นแกล้งเรา แต่ท่านเข้ามาเพื่อกระเทาะเปลือกแห่งความอ่อนแอ ความประมาท และความหลงตัวเองออกไปจากใจเรา ความเจ็บปวดที่คุณรู้สึก คือสัญญาณว่า คุณกำลังถูกเจียระไนให้สวยงามขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ครูความทุกข์สอนวิชาอะไรบ้าง วิชาแรกและเป็นวิชาบังคับ คือวิชา ความจริง หรือสัจธรรม ตอนที่เรามีความสุข เรามักจะฝันหวาน เราคิดว่าเราจะหนุ่มสาวตลอดไป เราจะแข็งแรงตลอดไป คนรักจะอยู่กับเราตลอดไป เรามองโลกผ่านแว่นตาที่ชื่อว่า ความประมาท พอครูความทุกข์เดินเข้ามา ท่านจะกระชากแว่นตาอันนั้นทิ้ง แล้วบังคับให้เราลืมตาดูความจริง ความจริงที่ว่าทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลง หรืออนิจจัง ความจริงที่ว่าเราบังคับอะไรไม่ได้ดั่งใจ หรืออนัตตา เมื่อเราป่วย ครูสอนว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเธอ เธอสั่งมันไม่ได้ เมื่อเราถูกทิ้ง ครูสอนว่า ความรักเป็นของไม่เที่ยง ไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร บทเรียนนี้มันแสบ มันจุก แต่ถ้าเราตั้งใจเรียน เราจะตาสว่าง เราจะเลิกยึดติด เลิกคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และเราจะเริ่มใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความจริง
พระพุทธองค์ทรงเป็นยอดนักเรียนเกรด เอ ของวิชานี้ ท่านเห็นความทุกข์ คนแก่ เจ็บตาย ท่านจึงออกบวชจนพบทางพ้นทุกข์ ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะไม่เจอทุกข์ โลกนี้ก็คงไม่มีพระพุทธเจ้า วิชาที่สองที่ครูความทุกข์สอนได้ดีที่สุด คือวิชาหัวใจของผู้ให้ หรือความเมตตา คนที่ไม่เคยหิวจะไม่เข้าใจรสชาติของความหิว คนที่ไม่เคยจนจะไม่เข้าใจความลำบากของคนจน คนที่ไม่เคยสูญเสีย จะไม่เข้าใจน้ำตาของผู้สูญเสีย ความทุกข์คือสะพานที่เชื่อมหัวใจเราเข้ากับหัวใจของเพื่อนมนุษย์ ในวันที่คุณร้องไห้จนตาบวม คุณจะเริ่มมองเห็นคนอื่นที่ร้องไห้ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่สายตาที่สมเพชแต่เป็นสายตาที่เข้าใจว่ามันเจ็บแค่ไหน ความทุกข์จะทลายกำแพงแห่งความเห็นแก่ตัวของเราลง มันทำให้เราอ่อนโยนขึ้น ถ่อนตัวลง และอยากช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น ลองสังเกตดูซิ คนที่ช่วยเหลือสังคม คนที่เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ส่วนมากล้วนผ่านความทุกข์แสนสาหัสมาแล้วทั้งนั้น เพราะเขารู้ซึ้ง เขาจึงไม่อยากให้ใครต้องเจอแบบเขา ขอบคุณครูความทุกข์เถอะ ที่ท่านช่วยขยายหัวใจที่คับแคบของเราให้กว้างใหญ่ดั่งมหาสมุทร เมื่อเรารู้แล้วว่า ความทุกข์มาเพื่อสอน เราจะวางตัวยังไงให้สอบผ่าน นักเรียนที่ดีต้องไม่โดดเรียน การกินเหล้าเมาไม้การประชดชีวิตคือการหนีเรียน ผลก็คือ เราต้องซ้ำชั้น คือเจอทุกข์เรื่องเดิมซ้ำๆไม่จบไม่สิ้น วิธีเรียนคือ การยอมรับและการดู เมื่อความทุกข์เข้ามาให้ตั้งสติแล้วบอกตัวเองว่า เอาละครูมาแล้ว วันนี้ครูจะสอนอะไร บทเรียนนี้ยากจัง แต่ฉันจะพยายามเข้าใจมัน นั่งลงอยู่กับความทุกข์นั้น ดูมันเหมือนดูโจทย์เลขยากๆบนกระดานดำ อย่าเพิ่งรีบตอบ อย่าเพิ่งรีบลบ ค่อยๆแกะสมการไป ทุกข์นี้มาจากไหน อ๋อ มาจากความอยากของเราเองนี่นา ใช้สติเป็นปากกา ใช้ปัญญาเป็นสมุดจด จดบันทึกไว้ว่าวันนี้เราเรียนรู้อะไร แล้ววันหนึ่ง เมื่อคุณสอบผ่าน คุณจะหันกลับมาขอบคุณครูท่านนี้ด้วยรอยยิ้ม ท่านผู้ฟัง ไม่มีใครชอบครูฝ่ายปกครองที่ดุดุหรอก แต่เชื่อไหมว่า ในงานเลี้ยงรุ่น ครูที่ลูกศิษย์เข้าไปกราบไหว้มากที่สุด กลับเป็นครูที่ดุที่สุดคนนั้น เพราะท่านคือคนที่เคี่ยวเข็นให้เราได้ดี ชีวิตของคุณก็เช่นกัน ในวันที่คุณผ่านพ้นมรสุมนี้ไปได้ ซึ่งคุณผ่านได้แน่นอน คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่สง่างาม คุณจะมีใบปริญญาชีวิตที่ไม่ได้ทำจากกระดาษ แต่ทำจากหัวใจที่แกร่งกล้า และปัญญาที่ตื่นรู้ คืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่นักเรียนคนเก่ง การเรียนมันเหนื่อย พักสมองบ้าง วางตำราลง วางความเจ็บปวดลง
คุณกำลังทำได้ดีมากแล้ว คุณกำลังเติบโตอย่างงดงาม หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์